ได้กันอยู่กันได้
คุณบริณพวกเขาระบบเร็ว
ครับมื้อนี้หลังจากเตะบอลมาแล้ว
ตัว
เมื่อไรดอกแชมป์ <laughs> คือจังเห็นแหละครับ แพ้จุดโทษครับ
จำไม่ได้ครับแต่เป็ด
บทที่นี่ พากันมา นี่แหละ ลาบเป็ดนะครับลาบเป็ด สูตรร้อยเอ็ด อืม เชฟเบียร์จากเมืองสวรรค์ เจอเชฟแบงค์หนองแวง <laughs> มีหัวน้ำเกียงห้วย
เดี๋ยวให้ตาเสีย ตาเสีย
ขั้นตอนการที่เรา ฟังแต่เสียงถูกรถอืม
ยังเสียในเมียเนาะ
ขาดยังนาย
หืม
ขาดยัง
ครบแล้ว
นอนเสีย
มีแต่กระเทียมไหมครับ
กระเทียมนั่นแล้วกระเทียมหัว
นอ
เอาครัวเอาพริกผง
เอาโทรศัพท์ไปนั่งมาหลังนิ้วบอกน้องคือกระเทียมมานะ
ไปอยู่โน่นโอ้ย
เชฟเบียร์คนนะห้องขั้นตอน
นี่ตัวนั้นแม่ไปใส่แล้ว
อืมเรื่องเลยครับ
จางหาง
เมนูอะไร
เก็บไปได้น้ำไผ่ละเกิด
เราไปถือว่าครับ
จะมาได้น้ำไผ่ ตัวเจ้าบาท
นี่เชฟ เชฟเบนซ์หนองแวง สร้างตัวมาจากหนองแวง
หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ
มือปืนครับมามือนี้มาเป็นมือปืน
งานผมบินมากว่าเลยแท้
กินลาบเป็ดแล้วเจอกันเลย ฝากไปถึงไปรุ่นกุดินทรายครับ
เจอกันมาแรกครับ
เชฟเชฟเบนอยากหัวแตกว่ะ
ทางว่า
<laughs> จัดให้แน่มัน
ไปบอกไปบอก
บ่ได้บ่ได้เงียบบ่ได้ หยิบหัวมาหลายเดือนแล้ว
ไปบอกตะมูเจ้าของ
นี่เป็ด เอาแบบจ่อๆด้วยนี่พวกเป็ดโหลด
หมูเนี่ยหมูใส่เสียงดีกันนี่
นี่เป็ดสดๆเลยนี่
เออจ้าหน้าเลยเพราะไง เงาเลยกินเบียร์กัน
อืมหุ่น แนวแก่ข้าว
อืม
คัน
กินมาได้กระเสียบปะนั่น
คันสมโอเห็นคลิปนี้ก็บอกว่าจะเพิ่มโทรมาตามขัวเด้อ ผัวข้าลาบเป็ดด้วย
รายงานแล้ว รายงานแล้ว
ฝากไปถึงสมโอนะสมโอบ้านตาหยวก
บอกกันนะมาแรง
<laughs> ว่าต้องโทรมาหาผัวดู
บอกแล้วนานมาแล้ว
นะฮานมาแรงนะฮาน
เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนการปรุงครับต่อไป